โอเคครับแฟนเพจตอนนี้นะครับผมก็อยู่ใน dorm ของผมนะครับที่ Indiana University นะครับอาทิตย์แรกเลยนะที่ผมเข้ามา เนื่องจากผมเนี่ยเป็นเด็กมหาลัยอย่างแท้ทรูแล้วนะผมก็อยากจะมาแนะนำแฟนเพจนะครับ3อย่างที่เด็กมหาลัยในอเมริกาขาดไม่ได้นะครับคือย้ายเข้า dorm มาผมซื้ออย่างแรกก่อนเลยโอเคมาดูกันว่าคืออะไรนะครับอย่างแรกคือเจ้าตัวนี้ นี่นะครับ นี่คือในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า water filter นะครับแต่ในอเมริกาเนี่ยมันจะมีแบรนด์อันหนึ่งดังมากๆ ชื่อ Brita เหมือนเราเรียกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปว่ามาม่าประมาณนั้นนะแต่ว่ามันมีหลายแบรนด์นะแบรนด์ที่ผมใช้คือ Pure จะเป็นแบบนี้ ราคาของเจ้าตัวนี้นะครับก็ประมาณ 20 ดอลนะครับตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 600 กว่าบาท คือเนี้ยสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าในอเมริกาเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดเรา search เอาใน Google นะถามว่าบอกว่าเฮ้ยกินน้ำก๊อกได้หรือเปล่านะGoogle จะบอกว่าเออก็ได้กินได้นะคือ approve อยู่ แต่ว่า จริงๆแล้วนะครับ มันก็อาจจะมีในท่อเนาะอาจจะมีสารตะกั่วหลุดออกมานิดหน่อยมีอาร์เซนิกมีสารทุกอย่างเลย ไม่มีความแน่นอน เด็กมหาลัยนะครับ ทุกคนก็จะมี อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีการใช้ง่ายมากๆเลยนะ อย่างแรกคือเราต้องใส่ฟิลเตอร์เข้าไป ซึ่งผมใส่เข้าไปแล้ว เนี่ย ฟิลเตอร์มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเขาจะขายแยกกันเลยนะ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะ คือเขาจะเปลี่ยนฟิลเตอร์เนี้ยประมาณทุกเดือนนะครับ เดือนครึ่งนะ วิธีการใช้นะครับ ก็ง่ายมากๆเลยนะนี่ผมไปเติมน้ำก๊อกมาแล้วครับ จากห้องน้ำของผม เราก็แค่เทเลยไปข้างบนอย่างนี้ เราก็ปิดไว้นะครับ ฝุ่นจะได้ไม่เข้าเห็นไหม มันจะค่อยๆหยดนะ ค่อยๆหยด ผ่านฟิลเตอร์กรองสารทุกอย่างออกไปนะแล้วจะได้น้ำที่ safe นะครับ ปลอดภัยนะแล้วจริงๆผมว่าอร่อยกว่าด้วยนะอย่าลืมไปซื้อกันนะมาดูอย่างที่สองกันนะครับ นี่คืออย่างที่สองอาจจะงงว่าคืออะไรนะ ต้องประกอบก่อน ประกอบเสร็จแล้วนะ นี่นะครับเขาเรียกว่า Swiffer นะครับหรือว่าเรียกง่ายๆ คือที่ทำความสะอาดพื้นทำความสะอาดกำแพงอะไรได้เลย แต่ว่า แฟนๆจะงงมันใช้ยังไง ตอนเราซื้อเจ้าตัว Swiffer นะครับ จะมีอันนี้แถมมาด้วย นะซึ่งอันนี้มันจะเหมือนผ้าเปียกนะครับ ที่เอาไว้ใช้ทำความสะอาดพื้นทำความสะอาดห้องน้ำ โดยเฉพาะเลยอันนี้นะครับ เรามีอันนี้เราจะไม่ต้องใช้ไม้ถูพื้นนะ perfect สำหรับ เด็กมหาลัยขี้เกียจอย่างผม วิธีใส่นะครับ ก็แกะอันนี้เลยคล้ายเหมือนทิชชู่เปียกเลยนะ มันต้องแกะอย่างนี้ก่อนนะครับ แกะออกไปอย่างนี้ แล้วเราก็แปะไปเลย มันจะมียางเห็นไหมยางเนี่ย ซึ่งมันเหมือนเคยเห็นแบบแก้วสไปรท์แก้วโค้กของแมคโดนัลด์ไหมครับ มันจะใช้เทคโนโลยีเดียวกันเลยนะ แล้วเราก็แค่กดเข้าไปอย่างนี้ มันก็จะล็อกตัวกระดาษเข้าไป แล้วทำเลยสี่ด้านปึ๊บอันสุดท้าย อ่ะยัดเข้าไป เดี๋ยวผมลองไปถูพื้นดู เนี่ย ใต้เตียงด้วยใต้เตียง โอ้ดูเป็นไง สกปรกมากๆแล้วพอเราใช้เสร็จนะครับเราก็แค่ ดึงตรงนี้ออกนะ เราก็ทิ้ง เราสามารถดึงออกปึ๊บนี่ เป็นชิ้นๆเลยนะครับเก็บง่ายๆเสร็จอย่างที่3นะครับคือ ชึบ นี่ อันนี้นะ เขาเรียกว่า Tide Pods นะครับ Tide Pods ในไทยอาจจะมีขายด้วยนะแต่อาจจะไม่ใช่แบรนด์ Tide นะแต่ว่าอันเนี้ย เดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไงเปิดออกมา นี่นะครับ นี่ไม่ใช่ขนมนะ นี่คือ น้ำยาซักผ้านะครับแล้วมันจะรวมทุกอย่างเลยนะน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับซักผ้าแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรบ้างนะแต่ว่าดูน่ากินมากๆแต่ห้ามกินเลยนะครับกินแล้วคือเข้าโรงพยาบาลเลยนะผมมีมาตั้งแต่อยู่ boarding school แล้วเพราะว่า ตอนอยู่แบร์นะครับก็ต้องซักผ้าเก็บผ้าตากผ้าอะไรอย่างนี้เองนะคืออันเนี้ยก็จะเป็นอะไรที่ผมมีในห้องตลอดนะครับถ้าไม่มีก็ไปยืมเพื่อนบ้างนะแต่ว่าเนี้ยคือสิ่งที่ไม่ว่าจะเดินไปในห้องไหนนะมีทุกคนเพราะว่าที่เนี้ยต้องซักผ้าเองนะครับไม่มีบริการซักผ้านะครับวิธีใช้นะครับปกติผมก็จะใช้อันเดียวนะเพราะว่าผมไม่ได้ผมซักเกือบทุกอาทิตย์นะผ้ามันก็จะไม่ได้เยอะมากเนาะใช้อันเดียวก็โยนเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ซักง่ายๆเลยนะแค่นี้ simple มากนั่นก็คืออย่างที่3 Tide Pods โอเคนั่นนะครับก็คือ3อย่างที่ เด็กมหาลัยในอเมริกาทุกคนต้องมีนะครับเจอกันวิดีโอหน้าบ๊ายบาย